สวัสดีครับวันนี้ผมธันวาคาเฟ่แล้วนะครับ ซึ่งวันนี้อยู่กับเกม One Punch Man นั่นเองนะครับทุกคน ซึ่งเป็นเกมที่ผมไม่เคยเล่นลงช่องนะ
Wow.
โอเค วันนี้ผมก็จะมาเล่นให้ดูนะทุกคน ซึ่งวันนี้ผมจะมารีวิวรหัสนะครับทุกคน ซึ่งรหัสผมตอนนี้อยู่เซิร์ฟ หกสี่เก้านะครับทุกคน
Wow.
โอเค ก็คือ ผมเล่นช้ากว่าเขาวันหนึ่งก็คือ น่าจะเซิร์ฟเปิดไปแล้ววันหนึ่งแต่ว่าผมมาเล่นวันหลัง นั่นแหละทุกคน เออ รับของก่อน โอเคทุกคน ตอนนี้พลังผมก็อยู่ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นสามพันสามร้อยยี่สิบสามนะครับทุกคน
Wow.
อันดับอยู่ที่ เข้าไปสิ เอากดไม่ติด โอเค พันห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด โอ้โห เกินไปหรือเปล่า โอเค ถ้าเป็นคนอื่นอ่ะเขาจะได้โซนิกกันแล้ว แต่ผมยังไม่ได้ไงทุกคน เออ อันนี้ขาดอยู่ quest เดียวนั่นก็คือ ไปกรอบฟ้าบวกสามแต่ว่า ผมทะลุไปกรอบม่วงแล้ว กรอบฟ้าบวกสามผมน่าจะขึ้นให้จักรพรรดิเด็กนะ ซึ่ง นี่นี่คือทีมผม เดี๋ยว ขอจัดแบบให้มันดูดี นี่ ซึ่งราชาใต้ดินผมว่าจะเอาออกนะทุกคน ผมจะปั้นมาแทนเป็นแบบ เอาโซนิกมาแทนนะทุกคน โอเคแล้ว นี่ เมื่อวานนี้เลยผมสุ่มได้ซิลแฟงนะตัวม่วง
Wow.
แต่ว่าไม่รู้จะมาแทนตัวอะไรนะทุกคน ผมว่า โอ้ยกดผิด ผมว่า ไอกาโร่กับหมาเฝ้าบ้านแมน ดีกว่าซิลเวอร์แฟงนะทุกคน โอเคเดี๋ยวมารีวิวของกันเลยนะทุกคน ของกาโร่ผมนะครับ กาโร่ผมพลังสามหมื่นเก้าร้อยหกสิบห้านะ การ์ดก็นี่อันนี้การ์ดพิเศษนะก็พวก ตาเฉพาะอ่ะ อืม เฮ้ย ไม่เอาดีกว่าไปเอาให้เจนอส เจนอสเน้นเลื่อนนะครับทุกคน เอากดไม่ติดล่ะ เนี่ย เดี๋ยวนี่ โอเค ตีไปแค่นี้ก่อน แล้วก็ ของกาโร่ผมใส่เป็น โจมตี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะ เพราะว่า มันไม่มีชิ้นอื่นดีกว่านี้แล้ว มันก็มีพวกโจมตีป้องกันอะไรเงี้ย ส่วนอันนี้ ผมเอาไว้ boost speed นะ เออ ไม่มีของโจมตีความเร็วไง ดวงเรามันไม่ได้ดีอ่ะ ก็คือผมต้องการให้กาโร่เปิดหนึ่งใช่ไหมแบบเขาไปตุมตามตุมตามแล้วก็เจนอสเปิดตามนะทุกคน โอเค มาดูต่อ อันนี้ก็เป็นโจมตีป้องกันนะ เพราะว่าไม่มีของที่ดีกว่านี้แล้วเหมือนกัน หรือเปล่า มีนี่ไง เอช พี เปอร์เซ็นต์โอ้โห เล่นมาตั้งนาน เพิ่งเห็นนะเนี่ย ตีบอกครับ เฮ้ย กดไม่ติดเลยว่ะทุกคน เข้ามาตีบอกแล้วกัน เอานี่ไง ตีบอกได้แล้ว กดไปเลยกดไปเลยกดไปเลย โอเคเวลสามสิบพอนะทุกคน แล้วส่วนอันนี้นี่ secret กรอบม่วง ชุดนักโทษโจมตีป้องกัน แต่ออฟรอไม่ค่อยดีนะทุกคน อืมมันเป็นป้องกันนะ โอเคเราก็ไปดูส่วนของเจนอสกันต่อนะ อ๋อผมลืมบอก กาโร่กับเจนอสเนี่ยเป็นตัวหลักของผมเลยนะ ซึ่งผมก็ปั้นสามดาวทั้งคู่เลย
Wow.
โอเค เอ้ย นี่อัพได้เวลหนึ่ง อัพไปเลยนี่สี่สามแล้ว กาโร่ก็อัพได้ไม่ใช่เหรอ นี่โอเค ก็มารีวิวของกาโร่นะ นี่แต่ระดับ S ก็เป็นเวลสี่เอ็ดนะ ส่วนอุปกรณ์นี่ อันนี้เป็น เอช พี เอช พี เปอร์เซ็นต์นะทุกคน ก็เป็นเสื้อนะชิ้นแรก รองเท้า อันนี้ก็ secret เหมือนกัน รองเท้าสายฟ้านะทุกคน บวก เอช พี นะ อันนี้ก็ เอช พี ความเร็ว เอามาเปิดหลังกาโร่ ส่วนอันเนี้ย ยังไม่มีของฟ้านะทุกคน อันนี้มีแต่โจมตีหมดเลยเนี่ย เนี่ยโจมตีเนี่ย ส่วนหมาเฝ้าบ้านแมนนะทุกคน เติมไปดูการพิเศษก่อน ไม่ได้อัพเลย บ้าหรือเปล่า ทำไมกดอัพสีเขียวไม่ได้วะ โอเคโทรศัพท์น่าจะหางแล้วทุกคน นี่ อันแรกก็จะเป็น เอช พี ผลต้านทานนะ เพราะว่าไม่มีอันไหนดีกว่าแล้วดีกว่านี้แล้ว ใช่ไหม โอเค speed ผมว่าจะให้เปิดสามอยู่เดิมนะ ผมก็คือ speed ไม่ต้องใส่หรอก รองเท้านี้ก็ secret เหมือนกัน ไอเปิดได้สองอันนะ เอาซ้ำกับเจนอสผมก็เลย เอามาใส่หมาเฝ้าบ้านแมนนะทุกคน ตอนนี้ก็ เอช พี โจมตีเปอร์เซ็นต์นะ อันนี้ก็โจมตีป้องกัน ส่วนของพวกสามตัวเนี้ย อืม ส่วนใหญ่มันตายตลอดอะแบบโดนยิงปุ้มตายแล้ว เออผมก็เลยไม่ได้ใส่ของนะ โอเค เอิ่มอ๋อ บ้าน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  เดี๋ยวแป๊บนึง ขออนุญาต เปิดคลังแสง เดินไปเลย ตีโน้ต โอเคนะทุกคน นี่ นี่ก็จะเป็นบ้านผมนะ นี่กาโร่ยืนเฝ้าหน้าประตูเลยโคตรโหด นี่ก็เป็นอย่างนี้เลย ส่วนตู้ figure ผมนั้น ก็มีประมาณนี้นะทุกคน โอเค ไปรับของก่อน สักนิดนึง โอเค ส่วนนี้ก็จะเป็นฝึกฝนนะ อันนี้ก็ไม่ค่อยได้มาอัพ เพราะว่าไม่มีของ โอเค แล้วก็ อืม อ๋อ ตัวละคร นี่ก็มีประมาณนี้นะทุกคน เอเดาเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ดแปดเก้า เก้าตัวนะทุกคนสเตตอาบอกยังไม่มีนะ นี่ อันนี้ผมภูมิใจนำเสนอมากเลย น่าจะได้ประมาณวันที่สี่ที่เล่นนะ โอ้ยกดผิด ก็คือ ทัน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  ทันทันทัน นี่ ลูกแก้วโกเกสึนะทุกคน โอ้โห โคตรโหด โคตรตึง โคตรอันตราย แต่ว่าไม่มีโกเกสึอะ บ้า โอเค แต่ว่าผมก็เปิดไปแล้วห้าสิบใบเลยนะทุกคน ผมว่าจะเอายูมาแทนโจซีอยู่นะ อืม แล้วตัว เอาทัตสึมากิก็ได้นะ แต่ว่าอยากได้ยุงไง แฟตก็ ไม่น่าจำเป็นนะทุกคน โอเค ผมว่าเอายุงเหมือนเดิมนั่นแหละ แต่ถ้าผมได้โกกิสึก็น่าจะดีนะ ไปดูกิวดีกว่า กิว นี่ทาซุกิว นี่ตีด้วง ผมเป็นคนแรกที่ไปตีเนี่ย อืม เอาโจซี่ออกแล้วกัน เฮ้ย ไม่เอาอะมันจะได้ครบคอ ไปเลย ก็ นี่เดี๋ยวตีให้ดู นะครับ เฮ้ยทำไม speed คูณหนึ่งล่ะ โอเค กาโร่คลิกไป ตึก ค้างสองหมื่นหนึ่งนะทุกคน จีโนตเปิดปืนจักรกลเดี๋ยว เปิดอนิเมะก่อน ระเบิดปืนจักรกลตากิโซกินโทน นี่ยิงแล้ว ตูมรวมกระดูกหักสีทองนะสี่หมื่นห้านะทุกคน แล้วก็นี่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 แฟตทะลวงไป ตุ้ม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 สามหมื่นสองนะทุกคน
Wow.
ภาพก็จะวนลูปซ้ำๆไปอย่างนี้แหละ แต่ว่าจีนอตไม่ต้องเอาตีก็ได้นะ แต่ว่าเอาตีเอาตีดีกว่าไม่ใช่กดข้ามไปเลยนะทุกคน ขี้เกียจละ คือด้วงมันก็ ก็ดีนะทุกคนสะท้อนมัน สะท้อนก็ถือว่าดีอยู่นะ โอ้ตาแรกติดได้แปดแสนนู่นน่ะ หรือเปล่าวะ ใช่แหละ โอเคก็เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับคลิปในวันนี้ ซึ่งก็ ห่างหายกันไปนานอยู่นะสิบกว่าวันนู่นนะโอเคนะครับทุกคน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย สวัสดีครับ จุกรู